ฉันขอโทษ
ขอโทษฉัน เรื่องอะไร
ที่ฉันเคยพูดไม่ดีกับเธอไว้ครั้งก่อน
เอาครั้งไหนล่ะ
นี่เธออยากกวนได้ไหม ฉันจริงจังนะ
ที่นายมาขอโทษฉันเนี่ยเพราะต้องการให้ฉันไปช่วยพูดกับแม่เรื่องพี่เพชรใช่ไหม ไม่งั้นคนอย่างนายไม่มีทางมาทำอะไรแบบนี้หรอก
ใช่ ฉันอยากให้เธอไปพูดกับนาทับทิม ว่าอย่าไปตอบตกลงตัวเฮีย
แล้วทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย ในเมื่อฉันต้องการให้พี่เพชรแต่งงานอยู่แล้ว แต่ถ้านายยอมคุกเข่าขอโทษฉัน ฉันก็อาจจะยอมเปลี่ยนใจก็ได้
เธอนี่มัน
ไง คุกเข่าขอโทษเพื่อพี่ชายสุดที่รักของนายไม่ได้หรือไง
ฉันขอร้องล่ะ ช่วยพี่เล้งด้วยเถอะ
ฉันบอกว่าฉันอาจจะเปลี่ยนใจไม่ได้บอกว่าฉันจะช่วยสักหน่อย
ฉันลงทุนคุกเข่าขอร้องเธอ แต่เธอกลับไม่รักษาคำพูด คนอย่างเธอมันเห็นแก่ตัวจนไม่มีหัวใจแล้วรู้ไหม
คนเรามันก็เห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นแหละ
เธอพูดถูก แต่คนที่เธอกำลังทำร้ายคือพี่สาวแท้ๆของเธอ ฉันบอกอะไรเธอไว้นะ ต่อให้พี่เพชรแต่งงานออกไป พี่เล้งก็ไม่วันชายตามองเธอหรอก
ไม่จริง นายไม่ใช่พี่เล็กนายจะไปรู้ดีกว่าเจ้าตัวได้ยังไง
พี่เล้งเขารักเธอแบบน้องสาว เธอก็รู้อยู่แก่ใจ หยุดหลอกตัวเองสักทีเถอะ
ใจ เฮ้ย
BUGABOOINTER